วันนี้เรามาทำผัดกะเพรา ไข่ดาว ข้าวผัดกะเพราไข่ดาวกันนะคะ วิธีทำเป็นยังไง เรามาดูกันนะคะ ผัดแบบโบราณเป็นยังไง เราจะมีส่วนที่เราจะต้องตำนะ มีกระเทียมนะคะ มีพริกไทย มีพริกนะคะ อันนี้ส่วนที่เราจะต้องตำผัดนะ อัตราส่วนแปะอยู่ใต้คลิปนะคะ ดูใต้คลิป ส่วนของพริกน้ำปลา มีหัวหอมนะคะ เราล้างน้ำมาให้สะอาด พริกขี้หนู มะนาว น้ำปลานะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาหั่นใส่กันนะคะ เพื่อจะทานคู่กับกะเพราของเรานะ วันนี้เราทำเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่อัตราส่วนจะแปะอยู่ใต้คลิปนะคะ เนื้อไก่หั่นชิ้นเล็ก นะคะ หั่นชิ้นเล็กกะเพรานะคะ เยอะๆได้ยิ่งดีนะ ใส่กะเพราเยอะจะอร่อยมากเลย น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ น้ำตาลทราย ถั่วฝักยาวหั่นชิ้นเล็ก เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ จะเปลี่ยนเป็นถั่วพูก็ได้ หรืออย่างอื่นก็ได้ที่เราชอบ หรือไม่ใส่เลยก็ได้นะ วันนี้เราจะทำไข่ดาว แล้วก็มีไข่ เคล็ดลับการทอดไข่ดาวเราตอกไข่มาใส่ถ้วยมาอย่างนี้ก่อนนะคะ น้ำมันหอยนะคะ ซอสนะคะ ซอสภูเขานะคะ อัตราส่วนแปะใต้คลิปนะคะ เรามาเริ่มกันเลย เรามาเริ่มตำพริกกันก่อนเลยนะคะ อันดับแรกเราตำพริกไทยก่อนนะคะ ตำให้ละเอียด เพราะว่าผัดกะเพราโบราณเนี่ยต้องมีพริกไทยนะ ถึงจะร้อนถึงจะอร่อยนะคะ พริกไทยต้องมาอันดับแรกเลย ผัดกะเพราแบบโบราณเนี่ยจะต้องแห้งนะ ไม่มีน้ำเจิ่มเยอะเหมือนสมัยนี้นะ ตำพริกไทยให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วเราตามด้วยพริกนะคะ พริกที่เราเตรียมไว้และกระเทียมนะคะ เราตำไปด้วยกัน เราตำไปด้วยกันนะคะ แล้วเราจะใช้ส่วนนี้ ผัดน้ำมันให้หอมนะคะ แล้วเราถึงจะใส่เนื้อไก่ เนื้อไก่ของเราจะรวนมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปรวนก่อนนะคะ แล้วค่อยมาผัดเคล็ดลับทำ ผัดกะเพราให้อร่อยนะ จะต้องไม่มีน้ำนะคะ เพราะเวลาเราใส่ส่วนผสมเราจะคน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 ขึ้นมาอย่างเร็วนะ ถ้าเราไปผัดแช่นานๆแล้วเติมน้ำไปด้วยอันนั้นไม่อร่อยนะ เป็นผัดกะเพราอยู่แต่ไม่ใช่เคล็ดลับที่จะทำให้ผัดกะเพราอร่อยนะ เราจะตำไม่แหลกมากนะ เดี๋ยวเรา ไปผัดกันนะคะ ก่อนผัดเรามีไข่ดาวเราทอดไข่ดาวก่อนเลย อันดับแรกเรารวนเนื้อไก่ก่อนนะ เราใส่ซีอิ๊ว ขาวบางส่วนนะคะ ใส่ไปด้วยกันเลย เทคนิคการผัดกะเพราโบราณให้อร่อยเราต้องรวนเนื้อไก่มาก่อนนะคะ เพราะว่า เวลาเราทำอาหารไปเนี่ย น้ำเขาจะออกมานะคะ เวลาเราไปผัดกะเพราเนี่ยเหตุผลที่บางคนผัดกะเพราไม่อร่อยคือไม่รวนเนื้อไก่มาก่อนนะ ไม่รวนเนื้อสัตว์มาก่อนนะคะ แล้วจะเป็นน้ำแล้วจะเป็นคาวออกมานะ คนโบราณอ่ะเขาจะทำอาหารจะแกงเขาจะรวนเนื้อมาก่อนนะคะ เรารวนไปเรื่อยๆเลยนะ รวนจนแห้งนะคะรวนจนแห้ง เราเอาพริกที่เราตำมาลงมาเจียวให้หอมนะคะ เจียวให้หอมพอกระเทียมเริ่มเหลือง พอกระเทียมเริ่มเหลืองนะคะเราใส่เนื้อของเราเลยนะคะ เนื้อที่เรารวนไว้นะ อันดับแรกเราเอาพริกลงมาตำนะคะพอกระเทียมเริ่มเหลือง เราใส่เนื้อที่เรารวนไว้เลยนะคะ เราใส่ลงไปเลยนะเหตุผลที่เรารวนมาก่อนเนี่ย คือ จะไม่มีน้ำ ของที่เรารวนมาออกตอนนี้แล้วนะจะแห้งนะคะ บางคนน่ะไปตามหาร้านผัดกะเพราที่ว่า จะต้องให้แห้งไม่มีน้ำเยอะใส่ข้าวเนี่ยเหตุผลนะทำกินเองก็ได้ที่บ้านทำแบบนี้เลยนะ เราเอาส่วนผสมของเราทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ใส่ไปเลยทุกอย่างพอดีแล้วนะคะ พอดีแล้ว เพราะถั่วฝักยาวเราทานดิบก็ได้แค่นี้ก็เป็นผัดกะเพราที่อร่อยแล้วนะเนี่ย เราคนคนคนโคเลโคเลใส่กันใส่ ใบกะเพราเป็นอันเสร็จเลยนะคะพอกะเพราสลบตักราดข้าวได้เลย นี่นะคะเนี่ยเห็นไหมไม่มีน้ำมาให้กวนใจเลยนะ แล้วกลิ่นจะหอมมากเลยนะคะนี่คือผัดกะเพราแท้โบราณที่อร่อยนะคะ ทำแบบนี้กันเลยนะคะอ้าวเราไปตัดข้าวใส่จานกันเลยค่ะ ก่อนเราจัดจานเรา ทำพริกน้ำปลาเลยนะคะ ทำพริกน้ำปลาที่เราเตรียมมาเลยนะหัวหอมเราหั่น เลยนะคะเราล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราหั่นแบบนี้เลยนะ ไม่หั่นขวางนะคะหั่นตามยาวอย่างนี้บางๆนะ หั่นแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราใส่ไปในน้ำปลาของเราเลย แล้วเราตามด้วยมะนาวที่เรา เตรียมมาเลยนะ นี่คือการชูรส ผัดกะเพราของเราเลยนะคะ แล้วเรามาจัดจานกันเลยนะคะ เราไปตักข้าวจัดจานกันเลย เราจัดจานเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวผัดกะเพราโบราณเป็นแบบนี้เลยนะ เอียงมานี่ไม่มีน้ำไหล ไม่มีน้ำกระชอกมาเลยนะคะ ทุกอย่างแห้งเราจะทานแบบไหนก็ได้ให้เต็มจานแบบไหนก็ได้ทำทานเองเลยนะคะ สูตรเคล็ดลับไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องใส่ผงชูรสด้วยนะ ออกมาแล้วหน้าตาสวยงามนะคะ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ป่านมีคลิปที่ดีมีสาระประโยชน์ออกมาทุกๆวันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ